คือว่าตอนนี้อะไรต่างๆมันก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับล่าสุดมีข่าวว่าเลโอเนลเมสซี่อาจจะทำเซอร์ไพรส์ครับไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลานงูใหญ่ในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้นะครับต้องบอกเลยว่าเลโอเนลเมสซี่ครับกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของอาร์เจนตินาอาจจะเลิกย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเมสซี่เองเหลือสัญญาปัจจุบันกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยอีกเพียงแค่3เดือนสุดท้ายนะครับและยังไม่มีการรับประกันใดๆเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แม้ว่าทางเปแอสเชเองมีความพยายามอย่างหนักในการเจรจาก็ตาม ล่าสุดนักข่าวคนสเปนนะครับอย่างเซร์คิโอกอนซาเลสครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อกันว่าอินเตอร์มิลานงูใหญ่จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของเมสซี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับและการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของเมสซี่คือไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเปแอสเชอีกแล้ว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้อินเตอร์มิลานอยู่ในสถานะที่ดีก็คือว่าฮาเวียร์ ซาเนติครับรองประธานสโมสรซึ่งเป็นตำนานนักเตะอาร์เจนตินาเหมือนกันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมสซี่โดยก่อนหน้านี้ครับซานเนติยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับเมสซี่เรื่องการดึงตัวมาเล่นในถิ่นซานซิโร่จริงๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามการเซ็นสัญญากับเมสซี่ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับอินเตอร์มิลานก็ว่าได้ครับไม่ต่างจากตอนที่เมสซี่หมดสัญญากับบาร์เซโลนาและต้องแข่งขันแย่งชิงกับเปแอสเชเมื่อ2ปีที่แล้วโดยสถานการณ์ตอนนี้ยังมีความกังวลในเรื่องของหนี้สินต่างๆของประธานสโมสรอย่างสตีเวนจางนะครับต้องมาตามจริงๆครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของเลโอเนลเมสซี่จะเป็นยังไงต่อไปกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่าแล้วตอนนี้ก็มีข่าวทั้งบาร์เซโลนาอินเตอร์ไมอามี่รวมไปถึงสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่รู้ว่าเมสซี่จะไปทางไหนนะครับสัญญาเข้าสู่ช่วง3เดือนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเลโอเนลเมสซี่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โอ้โหอินเตอร์มิลานพอเป็นไปได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาฮะ